จะเป็นยังไงเมื่อเหล่าทหารสุดโหดต้องติดอยู่ท่ามกลางวงล้อมผู้ก่อการร้าย ยาวนานกว่า สิบสาม ชั่วโมง สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง สิบสาม ชั่วโมง ทหารลับเบนกาซี โดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทหารกลุ่มหนึ่ง โดยที่พวกเขาได้ประจำการอยู่ที่ฐานทัพลับที่ตั้งอยู่ที่เบนกาซี แต่แล้วพวกเขาก็ต้องถูกโจมตีด้วยเหล่าผู้ก่อการร้าย พวกเขาทั้งหมดต้องคอยตอบโต้ผู้ก่อการร้าย แถมยังต้องคอยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่คนอื่นอีก สุดท้ายพวกเขาจะผ่านเรื่องราวนี้ไปได้ยังไง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งเขาได้นั่งเครื่องบินมาที่เบนกาซี ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าแจ็คซิมวา โดยต่อไปผมจะขอเรียกเขาว่าพระเอกนะครับ โดยเมื่อพระเอกมาถึงสนามบิน เขาก็รีบเดินออกมาในทันที พระเอกได้เดินมาที่รถคันหนึ่ง และเขาก็รีบขึ้นรถคันนี้ไป โดยที่ไม่นานหลังจากนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งขึ้นมาบนรถ เมื่อชายคนนี้ขึ้นมา พระเอกก็ได้ถามเขาไปทันทีว่าหน่วยของเราที่นี่นั้นเป็นยังไงบ้าง ชายคนนี้จึงได้บอกพระเอกไปว่า ก็ดีมีอดีตนาวิกสามแล้วก็ทหารพรานหนึ่งแถมชายคนนี้ยังบอกอีกว่าเขาดีใจนะที่มีคนหน้าคุ้นโผล่มาอีกคน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ขับรถออกไป ในระหว่างที่ทั้งคู่ขับรถออกมา ทั้งสองคนก็ได้คุยกันอย่างสนุกสนาน โดยชายที่มารับพระเอกเขามีชื่อว่าโรน ซึ่งทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนสนิทกันอย่างมาก ทำให้เมื่อทั้งสองคนได้เจอกัน พวกเขาก็ดีใจกันเป็นอย่างมาก แต่แล้วพวกเขาก็สนุกกันได้ไม่นาน เมื่อจู่ๆพวกเขาขับรถมาเจอเข้ากับกลุ่มติดอาวุธกลุ่มใหญ่ที่ทำการปิดถนนอยู่ เมื่อโรนเห็นดังนั้นเขาได้รีบติดต่อไปที่ฐานทันที โรนได้แจ้งว่าเขาได้มาเจอเข้ากับกลุ่มติดอาวุธกลุ่มหนึ่ง ซึ่งพวกมันได้ปิดถนนที่ตรงไปยังฐานของพวกเขา แถมพวกมันยังมีคนเป็นจำนวนมาก และมีอาวุธติดตัวกันทุกคนเลย โรนจึงได้แจ้งกับทางฐานว่าพวกเขาขอทีมตอบโต้เร็วมาช่วยพวกเขาด่วนเลย แต่หัวหน้าของโรนที่เป็นคนคุมฐานแห่งนี้ เขาก็ไม่อนุญาตให้หน่วยต่อต้านเร็วของโรนไปรับตัวโรนแล้วก็พระเอก หัวหน้าของโรนได้บอกเพียงแค่ว่าเขาจะติดต่อหาหน่วย สิบเจ็ด กุมภาซึ่งหน่วย สิบเจ็ด กุมภาเป็นหน่วยทหารรับจ้างที่ทำงานอยู่ในเมืองนี้ ทางด้านโรนและพระเอกที่ติดอยู่ที่นี่ จู่ๆพวกกลุ่มติดอาวุธก็ได้เดินมาที่รถของเขา พวกมันได้สั่งให้พระเอกและโรนลงจากรถเพื่อขอตรวจสอบ แต่โรนและพระเอกก็บอกเพียงแค่ว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของทางการ และยังไงพวกเขาก็จะไม่ลงจากรถแน่ๆ สิ่งนี้มันยิ่งทำให้คนกลุ่มนี้นั้นโกรธเข้าไปใหญ่ แถมคนที่เข้ามาข้างๆ มันได้สั่งให้พระเอกลงจากรถ เพราะว่ามันอยากได้รถคันนี้มากๆ ซึ่งก็แน่นอนทางพระเอกไม่ลงจากรถแน่ๆ จนท้ายที่สุดดูเหมือนว่าจะเกิดการปะทะกัน พระเอกกับโรนจึงได้ยกปืนพกของพวกเขาขึ้นมาเตรียมที่จะต่อสู้ และโรนก็ได้บอกกับคนที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าของคนกลุ่มนี้ ว่าพวกมันนั้นเลือกแหย่มผิดคนแล้ว ถ้าหากพวกเขาทั้งคู่นั้นเป็นอะไรไป ลูกและเมียของพวกแกจะต้องโดนตามล่าแน่ๆ แถมโรนยังบอกอีกว่า พวกเขานั้นเตรียมใจที่จะตายทุกเมื่อ แล้วพวกแกล่ะ เตรียมใจกันไว้บ้างหรือเปล่า ซึ่งดูเหมือนว่าคำพูดของโรนจะทำให้คนพวกนี้นั้นกลัวอยู่บ้าง จนสุดท้ายพวกมันก็ยอมปล่อยให้รถของโรนนั้นขับผ่านไป และโรนกับพระเอกก็ได้มาถึงฐานลับอย่างปลอดภัยนั่นเอง เมื่อทั้งสองคนมาถึงตัวของโรนนั้นก็โมโหเป็นอย่างมาก ที่หัวหน้าของเขาไม่ยอมส่งให้หน่วยตอบโต้เร็วของโรนไปช่วยพวกเขา แต่หัวหน้าของโรนก็บอกกลับไปว่า ที่นี่เป็นฐานลับของ ซี ไอ เอ และพวกของโรนก็เพียงแค่ถูกจ้างมาช่วยงานที่นี่เท่านั้น โรนไม่มีอำนาจอะไรที่นี่ อย่าทำอะไรที่มันเกินตัวไปมากนักเลยทำให้โรนเมื่อได้ยินดังนั้น ก็ทำให้เขาหัวเสียเข้าไปใหญ่ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ต่อมาโรนก็ได้พาแจ็คมาแนะนำกับทหารที่ประจำการอยู่ที่นี่ โดยที่ชายคนนี้มีชื่อว่าออส ต่อมาชายที่ดูหน้าตากวนๆคนนี้เขามีชื่อว่าทันโต ชายตัวเล็กใส่แว่นเขาชื่อว่าทิศ ชายไว้เคราคนนี้มีชื่อว่าบูน โดยที่ทหารทุกคนที่ประจำการอยู่ที่นี่ เป็นทหารที่ระดับฝีมือพระกาฬทุกคนเลย แต่ต่อให้พวกเขานั้นจะเก่งแค่ไหน แต่ที่นี่ก็ไม่ค่อยจะมีงานให้พวกเขาโชว์ฝีมือเลย แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีงานเลยซะทีเดียว ตอนนี้พวกเขาได้รับงานแรกมาแล้วงานนี้เป็นงานอารักขาเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ที่เธอได้ไปติดต่อกับนักธุรกิจท้องถิ่น เพื่อขอให้เขามาเป็นหน่วยข่าวกรองให้กับ ซี ไอ เอ โดยที่หน้าที่ของพระเอกในครั้งนี้ เขาได้รับมอบหมายให้ปลอมตัวเป็นสามีของเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ และคอยดูแลเธออย่างใกล้ชิดเลย ส่วนคนที่เหลือก็จะรับหน้าที่ดูแลรอบนอก โดยเมื่อพวกเขาวางแผนกันเสร็จ ภารกิจในครั้งนี้ก็ได้เริ่มขึ้น เจ้าหน้าที่สาวคนนี้มีชื่อว่าโซนาเธอก็ได้เข้าไปติดต่อกับนักธุรกิจพื้นเมืองตามแผนที่ได้วางไว้โซน่าเธอก็ได้คุยกับเป้าหมายไปเรื่อยๆ แต่ในระหว่างที่เธอกำลังคุยอยู่ โรนที่ได้นั่งอยู่ในรถ ตัวเขาได้สังเกตว่ามีคนจับตาดูพวกเขาอยู่ แถมเมื่อชายคนหนึ่งสังเกตเห็นโรน เขาก็ได้รีบวิ่งหนีไปในทันที โดยที่โรนที่เห็นท่าทีไม่ดีแล้ว เขาก็ได้แจ้งกับทุกคน พร้อมกับบอกให้แจ็คนั้นพาตัวโซน่าออกมา แจ็คก็พาโซน่าออกมาตามคำสั่งของโรน และได้พาเธอมาขึ้นรถ ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอนั้นโมโหเป็นอย่างมาก ที่พวกเขานั้นได้มาขัดจังหวะในตอนที่เธอนั้นกำลังจะคุยเรื่องสำคัญแต่แจ็คก็ได้ตอบสวนไปว่า ตอนนี้พวกเรากำลังถูกตามอยู่ ทำให้โซน่านั้นเงียบไปเลย ในตอนนี้พวกเขากำลังถูกตามล่าจากรถตู้คันสีเขียว โรนก็พยายามขับรถหนี แต่พวกมันก็ตามมาอย่างไม่ลดละเลย โรนพยายามขับรถหนีเรื่อยๆ แต่รถตู้คันนี้ก็พยายามขับรถมาขนาบข้าง ซึ่งโรนก็ได้สั่งให้แจ็คเตรียมตัว ถ้าหากรถตู้คันนี้ขับมาใกล้ ให้แจ็คนั้นยิงก่อนได้เลยซึ่งทางด้านแจ็คก็เตรียมพร้อมที่จะจัดการกับรถตู้คันนี้ แต่ก่อนที่จะเกิดการปะทะรถตู้คันนี้ก็ได้เสียหลักเข้าไปชนกับรถที่จอดอยู่ ทำให้พวกของพระเอกรอดจากการตามล่าและกลับมาที่ฐานได้อย่างปลอดภัย ซึ่งหลังจากที่พวกพระเอกกลับมาแล้ว ทีมของพวกเขาก็ได้ถูกเรียกประชุม ซึ่งใจความในการประชุมในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ทางการทูตของสหรัฐจะไปพำนักที่เบงกาซี และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศลิเบียและสหรัฐซึ่งตอนแรกพวกของพระเอกก็งงว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับพวกเขา ท่านทูตยังไงก็ต้องมีทีมอารักขาส่วนตัวอยู่แล้ว แต่ทางด้านเกรนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของกองทัพ เขาได้บอกว่าท่านทูตคนนี้ไม่เหมือนกับท่านทูตคนอื่น เขาเอาทีมอารักขามาด้วยเพียงไม่กี่คน ซึ่งนั่นก็ทำให้หน้าที่สนับสนุนตกเป็นหน้าที่ของทีมของพระเอกนั่นเอง โดยที่เมื่อทีมของพระเอกได้รับคำสั่งมาแล้ว พวกเขาก็มุ่งหน้าไปหาทีมอารักขาท่านทูตในทันที เมื่อทีมของพระเอกมาถึงก็ได้เจอเข้ากับทีมอารักขาท่านทูต สามสี่ คน หลังจากนั้นพวกเขาก็พากันเดินดูสถานที่พำนักของท่านทูต โดยที่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยมากนัก เนื่องจากที่นี่เป็นเหมือนกับพูลวิลล่า และพื้นที่โดยรอบก็เป็นพื้นที่โล่งซะส่วนใหญ่ทำให้เหมาะกับการจู่โจมของสไนเปอร์เป็นอย่างมาก แต่ก็ยังดีอยู่บ้างที่สถานที่แห่งนี้ ประตูและหน้าต่างทุกบานได้ติดตั้งประตูเหล็กและเหล็กดัดทั้งหมดทำให้ยากต่อการที่จะบุกเข้ามาเป็นอย่างมาก โดยที่หลังจากทีมของพระเอกดูสถานที่เสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ขอตัวกลับไปที่ฐาน พร้อมกับบอกว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นให้ตามพวกเขาได้ทันที เพราะว่าฐานของพวกพระเอกห่างไปไม่เกินหนึ่งไมล์เอง หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ขอตัวกลับไปที่ฐาน ต่อมาก็ได้ถึงวันที่ท่านทูตเดินทางมาถึง ท่านทูตได้ไปร่วมงานปราศัยซึ่งดูเหมือนจะเป็นงานที่จัดขึ้นภายใน แต่จู่ๆก็มีนักข่าวจำนวนมากโผล่ออกมาทำให้เรื่องที่ท่านทูตเดินทางมาที่เบงกาซีดังกระฉ่อนไปทั่วเมืองเลยทีมของพระเอกที่เป็นทีมสนับสนุนอารักขาอยู่ พวกเขาก็รู้สึกไม่ดีเลยที่เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น แต่สุดท้ายการปราศัยของท่านทูตก็ผ่านไปได้ด้วยดี ในระหว่างที่ท่านทูตอยู่ที่เบงกาซี ท่านก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโฮมสเตย์แห่งนี้ แต่แล้วเมื่อผ่านไปไม่กี่วันก็ได้มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งเข้ามาถ่ายรูปพูลวิลล่าแห่งนี้ แต่ยังไงซะทีมอารักขาของท่านทูตก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าพวกมันมาเพียงแค่ถ่ายรูปตัดมาทางด้านของพระเอก ในตอนนี้เขาได้ติดต่อไปหาภรรยา ซึ่งภรรยาของพระเอกก็กำลังจะพาลูกๆไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกัน เธอก็ได้ถามกับพระเอกว่าค่าประกันชีวิตจะเอายังไง เพราะว่าเขาทวงมาแล้ว ทางด้านพระเอกก็บอกว่ายังไงก็ต้องจ่ายสิ จ่ายแน่ๆอยู่แล้ว ดูเหมือนว่าครอบครัวของพระเอกก็จะมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ไม่น้อยเลย นั่นคงเป็นสาเหตุที่ให้พระเอกนั้นมาทำงานไกลขนาดนี้แถมในตอนนี้ภรรยาของพระเอกยังท้องลูกของพวกเขาอีกหนึ่งคน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอเครียดจนทำให้เธอนั้นร้องไห้ออกมา เพราะว่ามันจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาแน่ๆ ทางด้านพระเอกก็บอกกลับไปเพียงแค่ว่าอีกสองอาทิตย์เขาก็กลับไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะกลับไปจัดการปัญหาทั้งหมดเอง หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้วางสาย ซึ่งดูเหมือนว่าแต่ละคนในทีมของพระเอกก็จากครอบครัวมาทำงานไกลเหมือนกัน นั่นมันทำให้พวกเขาคิดถึงครอบครัวของตัวเองมากๆในวันต่อมาในขณะที่ทีมของพระเอกใช้ชีวิตกันตามปกติ จู่ๆก็ได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ตอนนี้ได้มีการรวมพลของคนจำนวนมาก ซึ่งคนพวกนี้มีอาวุธหนักติดตัวกันทุกคนเลย โดยที่กลุ่มคนพวกนี้เมื่อรวมตัวเสร็จ พวกมันก็ได้เข้าโจมตีสถานที่พักของท่านทูตในทันที ยามคนพื้นที่ที่ถูกจ้างมา พวกเขาก็ได้วิ่งหนีไปหมด ทำให้ในตอนนี้พวกคนที่บุกเข้ามาสามารถเข้ามาที่วิลล่าได้แล้วพวกมันได้บุกเข้ามาและเข้าโจมตีคนอเมริกันที่อยู่ด้านใน ทีมอารักขาท่านทูตก็พยายามต่อสู้กับกลุ่มคนที่บุกเข้ามาแต่ด้วยจำนวนคนที่น้อยกว่ามากทำให้พวกเขานั้นถูกจัดการลงได้เกือบทั้งหมดทางด้านท่านทูตที่รู้ว่าสถานที่พำนักถูกโจมตีเขาก็ได้รีบวิ่งไปซ่อนตัวข้างในในทันทีทางด้านทีมของพระเอกตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าสถานที่พำนักของท่านทูตนั้นถูกโจมตีโรนได้สั่งให้ทุกคนไปเตรียมตัวและเขาก็ได้วิ่งมาหาหัวหน้าเพื่อถามว่าสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไรบ้างแต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันก็ได้มีเสียงปืนและเสียง อาร์ พี จี ดังขึ้นแถมยังมีวิทยุขอความช่วยเหลือจากหน่วยอารักขาของท่านทูตพร้อมบอกว่าตอนนี้พวกเขาได้ถูกล้อมไว้หมดแล้วและท่านทูตได้หลบอยู่ด้านในทางด้านโรนที่ได้ยินวิทยุขอความช่วยเหลือเขาก็ได้ขออนุญาตหัวหน้าเพื่อไปช่วยทีมของท่านทูตในทันทีแต่หัวหน้าของโรนก็ไม่อนุญาตให้พวกเขาไปและได้บอกว่าเขาจะติดต่อหาหน่วยสิบเจ็ดกุมภาเพื่อให้ไปช่วยเหลือท่านทูตเองทางด้านท่านทูตก็ถูกโจมตีเข้ามาเรื่อยๆจนตอนนี้พวกมันสามารถบุกเข้ามาในพูลวิลล่าได้แล้วทางด้านท่านทูตและเจ้าหน้าที่ตอนนี้พวกเขาได้หลบอยู่ในห้องซึ่งประตูห้องเป็นประตูเหล็กกันกระสุนทำให้พวกมันที่พยายามพังประตูเข้ามาไม่สามารถเข้าห้องนี้มาได้ซึ่งเมื่อพวกมันเข้าห้องมาไม่ได้ดูเหมือนว่าพวกมันก็จะถอยกลับออกไปแต่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นพวกมันไม่ได้ถอยกลับไปเพียงอย่างเดียวแต่พวกมันได้ไปเอาถังน้ำมันจากด้านนอกขนเข้ามาซึ่งดูเหมือนว่าพวกมันเข้าห้องไปไม่ได้พวกมันก็เลยจะเอาน้ำมันเผาทั้งพูลวิลล่านี้ทิ้งไปเลยพวกผู้ก่อการร้ายก็ได้เริ่มเผาพูลวิลล่าเรื่อยๆโดยตอนนี้ห้องที่ท่านทูตหลบอยู่พวกมันก็ได้เผาหน้าห้องทำให้ควันนั้นทะลักเข้ามาเป็นจำนวนมากซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเขาจะต้องสำลักควันตายแน่ๆทีมอารักขาท่านทูตที่อยู่ด้านนอกเขาเห็นว่าพวกผู้ก่อการร้ายเริ่มเผาพูลวิลล่าแล้วเขาจึงได้วอขอความช่วยเหลือไปหาทีมของโรนอีกครั้งพร้อมบอกว่าถ้าหากยังไม่มีใครมาช่วยพวกเขาพวกเขาจะต้องตายกันหมดแน่ๆโดยที่เมื่อโรนได้ยินดังนั้นเขาก็ไม่ฟังคำสั่งแล้วโรนได้สั่งให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมและโรนก็ได้สั่งให้อาเมาล่ามของที่นี่ไปสวมชุดเกราะให้เรียบร้อยหลังจากนั้นทีมของโรนก็ออกไปทันทีเมื่อทีมของโรนขับออกมาจากฐานได้สักระยะพวกเขาก็ได้มาเจอเข้ากับกลุ่มติดอาวุธกลุ่มหนึ่งซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้นั้นเป็นมิตรหรือศัตรูพวกของพระเอกจึงได้สั่งให้อาเมาล่ามที่พวกเขาพามาด้วยไปคุยกับพวกนี้ซะว่าพวกนี้นั้นเป็นมิตรหรือศัตรูซึ่งอาเมาก็ได้เดินไปคุยกับพวกนี้ตามคำสั่งแต่แล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่จู่ๆก็ได้มีการโจมตีเกิดขึ้นทำให้พวกของพระเอกเกิดการปะทะกับกลุ่มคนพวกนี้แต่สุดท้ายทีมพระเอกก็สามารถจัดการกับพวกนี้มาได้อย่างไม่ยากเย็นนักต่อมาพวกเขาก็ได้แบ่งกันเป็นสองทีมที่จะบุกเข้าไปในสถานที่พำนักของท่านทูตโดยที่ทีมแรกจะเข้าทางด้านหน้าส่วนทีมที่สองจะไปเข้าทางด้านหลัง หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มลุกคืบเข้าไปยังสถานที่พำนักของท่านทูตตามแผนการ โดยในระหว่างที่พวกของพระเอกกำลังเดินไปเรื่อยๆ พวกเขาก็เจอเข้ากับคนติดอาวุธหลายกลุ่ม ซึ่งยังไงก็ยังดูไม่ออกว่าพวกนี้เป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ เพราะว่าคนพวกนี้อาจจะเป็นกลุ่ม สิบเจ็ด กุมภาหรือเป็นกลุ่มพวกผู้ก่อการร้ายก็ไม่รู้ แต่ก็ยังดีที่คนพวกนี้มันยังไม่โจมตีกลุ่มของพระเอกต่อมาทีมของพระเอกได้เดินมาถึงทางเข้าด้านหน้าแล้ว แต่ตอนนี้ด้านหน้าได้มีกลุ่ม สิบเจ็ด กุมภากำลังต่อสู้กับพวกผู้ก่อการร้ายอยู่ แถมในครั้งนี้พวกมันยังมีรถติดปืนกลหนักด้วย ทำให้พวกของพระเอกและ สิบเจ็ด กุมภาตกอยู่ในที่นั่งลำบากกันเลยทีเดียว แต่สุดท้ายทิศก็สามารถจัดการกับรถติดปืนคันนั้นได้ โดยการที่เขายิงปืนระเบิดใส่ทำให้รถคันนั้นระเบิดเป็นโกโก้คันเลย หลังจากนั้นทีมของพระเอกก็สามารถเข้ามาในสถานที่พำนักของท่านทูตได้สำเร็จ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทีมที่มาจากทางด้านหลัง พวกเขาก็เดินมาถึงและเข้ามาที่นี่ได้อย่างปลอดภัย ตัดมาที่แจ็คและโดนที่เดินทางมาถึงที่นี่ พวกเขาได้มุ่งตรงมายังอาคารด้านในในทันที แต่อาคารในตอนนี้ได้ถูกเผาทั้งหลังเลยพระเอกกับโรนพยายามจะเข้าไปหาตัวท่านทูตด้านใน แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่ามันร้อนมากๆ สุดท้ายพระเอกกับโรนก็ตามหาท่านทูตไม่เจอ เจอแต่เพียงร่างไร้วิญญาณของคนที่อยู่กับท่านทูตในตอนแรก ภายในสถานที่พำนักของท่านทูตก็มีกลุ่มคนติดอาวุธเดินยั้วเยี้ยอยู่เต็มไปหมด โดยที่พวกพระเอกไม่สามารถแยกได้เลยว่าพวกนี้เป็น สิบเจ็ด กุมภาหรือพวกผู้ก่อการร้ายกันแน่แถมตอนนี้พวกเขายังได้ข่าวจากอเมาอีกว่าพวกมันได้รวมตัวกันใหม่ทางด้านนอกแล้ว ซึ่งเมื่อโรนได้ยินเขาก็คาดการณ์ว่าพวกมันจะต้องรวมพลกันใหม่และกลับมาปิดจ็อบแน่ๆ โรนจึงได้สั่งให้ทีมอารักขาของท่านทูตขับรถกลับไปที่ฐานของพวกเขา ส่วนทีมของโรนนั้นจะอยู่ตามหาท่านทูตต่อเอง โดยที่ก่อนพวกเขาจะออกไป พระเอกก็ได้มากำชับกับคนขับรถว่าเมื่อออกไปจากที่นี่แล้วให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆจะถึงฐานทัพของพวกเขา แต่แล้วเมื่อรถของคนอารักขาประธานาธิบดีขับออกมา แต่คนขับรถกลับไม่ไปทางซ้ายตามที่พระเอกบอก แต่เขาดันกลับขับไปอีกทางหนึ่งทำเอาพระเอกนั้นหัวร้อนเลยทีเดียวต่อมาเมื่อรถที่มีคนอารักขาท่านทูตนั่งอยู่ขับออกมาเรื่อยๆ พวกเขาก็ได้มาเจอเข้ากับกลุ่มคนติดอาวุธที่ดักอยู่ ซึ่งคนพวกนี้ทำท่าว่าให้เชื่อใจเขาและให้ขับรถไปหลบทางด้านซ้าย และพวกเขาจะคอยคุ้มกันให้เอง ทางด้านคนขับรถที่ดูดุๆตอนนี้ เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป จะเชื่อคนพวกนี้ดีไหม หรือว่าขับฝ่าไปเลย โดยในระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายกำลังระแวงกัน ทางด้านกลุ่มคนติดอาวุธก็ได้เปิดฉากยิงใส่รถก่อนแต่โชคยังดีที่รถคันนี้สามารถกันกระสุนได้ ทำให้พวกเขาสามารถขับรถฝ่าวงล้อมของคนพวกนี้มาได้สำเร็จ แต่ก็ทำเอาซะสภาพรถนั้นเละดูไม่ได้เลย ต่อมาพวกของพระเอกก็ได้ขับรถกลับมาที่ฐานเช่นเดียวกัน เมื่อโรนกลับมาถึงฐานเขาก็ได้กลับไปหาหัวหน้าเขาทันที พร้อมกับบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ของท่านทูตได้ตายลง ซึ่งถ้าหากคุณยอมให้พวกผมไปก่อนหน้านี้ เรื่องแบบนี้ก็อาจไม่เกิดขึ้น แถมตอนนี้พวกเราก็หาตัวท่านทูตไม่เจออีกด้วยทำเอาหัวหน้าของโรนนั้นพูดไม่ออกเลยทีเดียว แต่หัวหน้าของโรนก็ยังบอกกับโรนไปว่า ถ้าพวกเขายังปักหลักอยู่แบบนี้ยังไงพวกเขานั้นไม่รอดแน่ๆโรนจึงได้บอกให้บ๊อบหัวหน้าของเขาโทรไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆสิแต่หัวหน้าของโรนก็บอกว่ามันทำไม่ได้หรอกเพราะว่าที่นี่นั้นเป็นฐานลับไม่มีใครรู้ตัวตนของที่นี่โรนจึงได้สวนไปทันทีว่าให้บอกพวกเขาว่าพวกเขานั้นมีฐาน ซี ไอ เอ ลับอยู่ที่เบงกาซีโดยที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนแต่ว่าตอนนี้พวกคุณนั้นรู้แล้วถ้าหากทำแบบนี้พวกเราก็จะได้ฮอสเปกเตอร์และก็โดนสอดแนมทางด้านหัวหน้าของโรนก็ได้บอกไปว่า ตอนนี้โดรนนั้นได้บินอยู่เหนือหัวพวกเราแล้วแต่เฮลิคอปเตอร์นั้นมาไม่ได้เพราะว่าอยู่เกินระยะเติมน้ำมันทำให้พวกเราไม่สามารถอพยพทางอากาศได้ต่อมาหัวหน้าของโรนก็ได้สั่งให้ทุกคนทำลายเอกสารทั้งหมดทิ้งและเตรียมตัวเข้าสู่โหมดอพยพในทันทีส่วนทางด้านโรนเขาได้ประชุมทหารทั้งหมดและได้สั่งให้ทุกคนกระจายกำลังไปเฝ้าในแต่ละตึกเพื่อเตรียมการรับมือกับการโจมตีระลอกถัดไปซึ่งหลังจากที่ทุกคนได้รับคำสั่งแต่ละคนก็ได้รีบแยกย้ายไปประจำแต่ละจุดในทันทีในระหว่างที่ทุกคนกำลังเฝ้าระวังกันอยู่จู่ๆก็ได้มีรถและกลุ่มคนมารวมตัวกันอยู่ที่โรงฆ่าสัตว์ข้างๆฐานของพวกพระเอกกลุ่มคนพวกนี้ได้รวมตัวกันและค่อยๆรุกคืบเข้ามาใกล้ๆฐานของพวกพระเอกเรื่อยๆแต่พวกมันก็ไม่ได้รู้เลยว่าพวกพระเอกนั้นมี night vision ที่มองเห็นพวกมันนั้นชัดเจนในกลางคืนมากๆจนสุดท้ายเมื่อพวกมันเข้ามาใกล้ระยะยิงฝั่งทีมของพระเอกก็ได้เปิดฉากกราดยิงใส่พวกมันก่อนซึ่งต่อให้พวกผู้ก่อการร้ายจะมีมากกว่าพวกพระเอกหลายเท่าแต่พวกมันก็ไม่ได้มี night vision เหมือนพวกพระเอกทำให้ในที่สุดพวกของพระเอกก็สามารถจัดการการโจมตีระลอกนี้ลงได้โดยหลังจากที่การโจมตีระลอกแรกจบลงพวกเขาก็ได้พักบ้างซึ่งทุกคนนั้นก็มีสภาพดูไม่จืดเลยเนื่องจากผ่านการต่อสู้มาเป็นระยะเวลานานแต่ละคนก็ดูอ่อนล้าและท้อแท้มากๆรวมถึงหัวหน้าของโรนด้วยเพราะว่าไม่ว่าพวกเขาจะขอความช่วยเหลือไปที่หน่วยงานไหนก็ไม่มีใครส่งความช่วยเหลือมาให้พวกเขาเลยแต่ก็ยังดีที่มีทีมของเกรนคนที่มอบงานอารักขาท่านทูตให้กับทีมของพระเอกเขาและทีมได้ตัดสินใจนั่งเครื่องบินความเร็วสูงมาที่เบงกาซีในทันทีแต่เมื่อเกรนมาถึงเขาก็ยังไม่สามารถเดินทางมาที่ฐานลับได้เนื่องจากเขาได้ติดปัญหาที่ทหารของลิเบียไม่สามารถตกลงกันได้ว่าใครจะเป็นคนนำทางเกรนมาที่ฐานทัพตัดกลับมาที่พวกของพระเอกตอนนี้พวกเขาก็กำลังคุยกันว่าพวกเรานั้นจะเอายังไงต่อทางด้านโซน่าเธอได้เอาอาหารขึ้นมาให้ออสพร้อมกับถามออสไปว่าคุณนั้นยันพวกมันได้นานแค่ไหนออสก็ไม่สามารถตอบโซน่าได้เพราะว่าถ้าหากพวกมันมากับของใหญ่พวกเขาก็คงต่อต้านพวกมันไม่ได้หรอกออสได้บอกกับโซน่าไปว่าเธอก็มีเส้นสายพอสมควรเธอควรยกหูโทรหาได้แล้วนะไม่อย่างนั้นพวกเราไม่รอดแน่ทางด้านโรนแล้วก็พระเอกพวกเขาก็ได้คุยกันว่าทางสหรัฐนั้นออกข่าวว่ามีการประท้วงหนังมุสลิมซึ่งมันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงเลยสักนิดเดียวทำเอาทุกคนนั้นเซ็งเป็นอย่างมากที่ทางสหรัฐนั้นปิดข่าวแบบนี้ ในระหว่างที่พวกเขากำลังพักและกำลังคุยกัน มันก็ยังไม่ทันจะหายเหนื่อยเลย พระเอกของเราก็ได้สังเกตไปเห็นกลุ่มคนที่กำลังมารวมตัวกันใหม่ ซึ่งในครั้งนี้มันมากันทั้งรถธรรมดาแล้วก็รถบัสเลย เมื่อผู้พระเอกเห็นแบบนั้น พวกเขาจึงเตรียมตัวตั้งรับกับการโจมตีในครั้งนี้ทันที ในครั้งนี้พวกผู้ก่อการร้ายมากันเป็นจำนวนมาก แถมยังกระจายกันไปอยู่ตามจุดต่างๆอีกหลังจากนั้นก็ได้มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาใกล้ๆฐาน และได้มีคนลงมาจากรถพร้อมกับกำลังจะปาระเบิดไฟเข้ามา ออสก็เลยจัดการยิง sniper จัดการคนพวกนั้น และการปะทะในครั้งนี้ก็ได้เริ่มขึ้น ทั้งสองฝ่ายยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งของพระเอกที่ได้เปรียบเนื่องจากอุปกรณ์ที่ครบครันกว่า ทางด้านพวกผู้ก่อการร้ายเมื่อเห็นว่าพวกมันไม่สามารถสู้ได้แล้ว พวกมันจึงได้ไปเอาระเบิดขนาดใหญ่ลงมาจากรถบัสแต่โชคยังดีที่พวกของพระเอกนั้นเห็นก่อนว่าพวกมันกำลังทำอะไรอยู่บนรถบัส พวกพระเอกจึงกระหน่ำยิงไปที่รถบัสคันนั้นในทันที จนรถบัสคันนั้นเกิดระเบิดขนาดใหญ่เกิดขึ้น พวกผู้ก่อการร้ายที่เห็นว่ารถของพวกมันได้ระเบิดไปหมด พวกมันก็เลยได้แยกย้ายกันหนีไป ตัดกลับมาที่ทางโซน่า เธอพยายามติดต่อไปหากองทัพที่ใกล้ที่สุดที่มีเครื่องบินพร้อมที่จะบินมาที่นี่โซน่าเธอไม่ได้ขอให้นำเครื่องบินมาบินจัดการกับพวกผู้ก่อการร้าย แต่เธอเพียงต้องการให้พวกเขามาบินต่ำบินโฉบบินแผดเสียงเพื่อทำลายขวัญกำลังใจของศัตรูและให้พวกมันล่าถอยไป ซึ่งทางกองทัพเมื่อได้ยินดังนั้น ทางกองทัพก็ได้ถามมาว่าเธอนั้นใช้สิทธิ์อะไรในการสั่ง เมื่อเธอได้ยินคำนี้ เธอถึงกับอึ้งไปเลย โซน่าเธอได้บอกกับทางกองทัพที่เธอติดต่อไปว่า เธอไม่มีสิทธิ์อะไรสั่งหรอก แต่ถ้าหากไม่มีใครมาช่วยเหลือพวกเขา ทุกคนที่นี่ก็จะตายกันหมด รวมถึงเธอที่พูดสายอยู่ด้วย แต่ต่อให้เธอจะขอร้องขนาดไหน ทางกองทัพก็ไม่สามารถส่งเครื่องบินมาบินโฉบที่นี่ได้ ทำให้เธอนั้นสิ้นหวังมากๆ แต่โชคก็ยังพอเข้าข้างพวกเขาอยู่บ้าง ในตอนนี้เกรนได้เดินทางมาถึงฐานลับที่นี่แล้ว เกรนได้พากองกำลังมาบางส่วน แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากอะไร แต่ดูเหมือนว่าเมื่อเกรนมาถึงมันก็จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารทุกคนได้มาก เพราะว่าอย่างน้อยก็มีทหารมาสมทบเพิ่มเติมแล้ว แถมพวกของเกรนยังพาทหารท้องถิ่นติดไม้ติดมือมาด้วย ทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะมีความหวังขึ้นมาบ้างแล้ว แต่จู่ๆความหวังอันลิบหลี่ที่พวกเขามีมันก็ได้หายไป เพราะว่าทหารท้องถิ่นที่มากับเกรนมันได้ขับรถพากันหนีออกไปหมดเลย ต่อมาได้มีรถเก๋งคันหนึ่งขับเข้ามาหยุดที่หน้าฐานทัพ ทันโต้ก็ขออนุญาตโรสที่จะยิงจัดการคนพวกนี้ แต่โรสก็ได้ห้ามไว้ เพราะว่าคนพวกนี้มันไม่ได้ควักปืนออกมา ทำให้ถ้าหากพวกเขายิงก่อน พวกเขาจะต้องติดคุกแน่ๆ แต่แล้วพวกมันก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและกดโทรศัพท์ไปมา หลังจากนั้นพวกมันก็ขับรถหนีออกไปทันที จากนั้นปืนครกก็ได้ถูกยิงออกมาและมาตกที่ฐานทัพของพวกพระเอกทันที ซึ่งดูเหมือนว่ารถคันที่มาจอดเมื่อกี้เหมือนมันจะส่งพิกัดกลับไปให้พวกมัน และให้พวกมันนั้นยิงปืนครกกลับมาที่นี่ โดยที่หลังจากปืนครกถูกยิงมาการปะทะอีกรอบหนึ่งก็ได้เริ่มขึ้น พวกของพระเอกก็ยังยิงต่อสู้ไปเรื่อยๆ แต่ในครั้งนี้พวกเขาได้เสียเปรียบมากๆ เนื่องจากมีปืนครกได้ยิงมาทางพวกเขาตลอดเวลาจนทำให้ในที่สุดออสก็ถูกปืนครกยิงเข้าอย่างจัง ทำเอาแขนของเขานั้นเกือบจะขาดไปข้างหนึ่งเลย โรสที่เห็นว่าออสที่ถูกปืนครกยิงใส่เข้าด้วยความเป็นห่วงเพื่อน เขาจึงได้รีบวิ่งมาช่วยออสทันที แต่ในระหว่างที่โรสกำลังวิ่งมา ลูกปืนครกก็ได้ตกลงที่หน้าของเขาทำให้เขานั้นถูกระเบิดจากลูกปืนครกอย่างจัง และเกรนที่เพิ่งมาถึง เขาก็พยายามที่จะวิ่งกลับมาช่วยเพื่อน จนทำให้เขาถูกระเบิดจากลูกปืนครกอีกคนหนึ่ง จนท้ายที่สุดโรสและเกรนก็ได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ แจ็คพระเอกของเราได้รีบวิ่งมาดูโรสเพื่อนรักของเขาในทันที แต่พระเอกก็มาไม่ทันการแล้ว ในตอนนี้โรสได้หมดลมหายใจไปแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้พระเอกของเราเสียใจเป็นอย่างมาก สถานการณ์ยังเลวร้ายไม่ถึงที่สุด เพราะว่าได้มีรถกว่าสิบคันได้ขับมาที่ฐานทัพของพวกเขา และถ้าหากคนพวกนี้เป็นศัตรูชีวิตของพวกเขาทั้งหมดจะต้องจบลงแน่ๆทางด้านทันโต้ที่มองเห็นคนพวกนั้น เขาก็เร่งปืนไปที่พวกนั้นทันที พร้อมกับบอกว่ามันยังไม่จบหรอก ถ้าหากจบก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตายกันไปข้างหนึ่ง แต่ก่อนที่จะเกิดการปะทะ ทันโต้ก็ได้ชูมือทำสัญลักษณ์ ซึ่งคนพวกนั้นก็ชูมือทำสัญลักษณ์นี้ตอบ ทำให้ทันโต้รู้ว่าพวกนี้นั้นเป็นพวกเดียวกับเรา ทันโต้ก็เลยได้แจ้งกับทุกคนว่าคนพวกนี้เป็นพวกเดียวกัน ซึ่งทุกคนก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะในที่สุดก็มีคนมาช่วยพวกเขาสักที ทุกคนในฐานทัพอพยพขึ้นรถ และเตรียมตัวที่จะมุ่งหน้าไปที่สนามบิน ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เตรียมตัวเสร็จหมดแล้ว เหลือเพียงแค่หัวหน้าของโรสที่ยังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ เขาได้บอกกับพระเอกว่าเขาขออยู่ที่นี่เพราะว่าเขามีงานที่จะต้องทำต่อ เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้น เขาก็โมโหสุดขีด พร้อมกับมาบอกหัวหน้าของโรสว่า จะต้องให้ทางกองทัพส่งคนแบบโรสหรือคนแบบเกณฑ์มาช่วยคุณอีกหรือยังไง ซึ่งนั่นมันก็ทำให้หัวหน้าของโรสนั้นเหวอไปเลยสุดท้ายทุกคนก็ขึ้นรถและอพยพมาที่สนามบินได้ทั้งหมด แต่ละคนที่รอดก็ได้ร้องไห้กัน เพราะว่าดีใจที่รอดกันมาได้ ทางด้านพระเอกก็ได้โทรกลับหาภรรยาของเขาพร้อมกับบอกเธอว่า ตอนนี้ที่เบงกาซีมันเกิดเรื่องขึ้น ต่อให้ข่าวจะออกว่ายังไง แต่ในตอนนี้เรื่องทั้งหมดมันจบแล้ว ภรรยาของเขาก็ได้ถามว่าตัวเขานั้นบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า ซึ่งพระเอกก็บอกว่าตัวเขาไม่ได้เป็นอะไรมากแต่เมื่อภรรยาของพระเอกถามหาโรนเพื่อนสนิทของเขา เมื่อพระเอกได้ยิน เขาจึงได้ร้องไห้โฮออกมาเลย เพราะว่าโรนไม่ได้กลับบ้านพร้อมกับพวกเขา ซึ่งพระเอกนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ตัวของเขาได้เสียเพื่อนสนิทที่รักที่สุดของเขาไป หลังจากสงครามจบลง ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครได้ผลประโยชน์เลย หลังสงครามจบไปมีเพียงแค่ซากปรักหักพังและความโศกเศร้าของครอบครัวของคนที่จากไป สุดท้ายนี้สงครามก็จะมอบสิ่งเดียวให้กับทุกฝ่ายก็คือการสูญเสียนั่นเอง หลังจากนั้นหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยหนังเรื่อง สิบสาม ชั่วโมงทหารลับแห่งเบนกาซี โดยที่หนังเรื่องนี้เป็นหนังสงครามที่มันมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ อย่าลืมไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันให้ได้ รับรองอิ่มกับฉากบู๊แน่นอน โดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสาม คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าคะแนนที่หนังเรื่องนี้ได้อยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าการันตีความมันของหนังเรื่องนี้ได้เลย สำหรับใครที่อยากดูหนังสงคราม หนังเรื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ และก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิม หวังว่าพวกเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเคย และก่อนที่จะลากันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง Nof นะครับ ขอบคุณครับ